ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในการขอมีหรือเลื่อนเป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สายงานบริหารสถานศึกษา ของนายรชตพลมีชั้นช่วง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนหนองสำโรงวิทยาอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ด้วยความยินดียิ่ง ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน นายรชตพลมีชั้นช่วง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการ ภูมิลำเนาบ้านเชียงพิน ตำบลเชียงพิน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ที่อยู่ปัจจุบันตำบลเชียงพิน อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตวิชาเอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ระดับปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยบูรพาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประวัติการรับราชการ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครูผู้ช่วยโรงเรียนเทพนรัตน์ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครูโรงเรียนเมืองผ่านบ้านกรมวิทยา อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านดงน้อย อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศึกษานิเทศชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนหนองสำโรงวิทยาอำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ รวมระยะเวลาอายุราชการถึงปัจจุบันเป็นเวลา เก้า ปี เจ็ด เดือน ด้านพฤติกรรมที่แสดงถึงความเป็นผู้มีวินัยคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ และรวบรวมเอกสารหลักฐานอ้างอิงไว้ที่สถานที่ปฏิบัติงานเพื่อรับการประเมินจากคณะกรรมการ ดังนี้ การมีวินัย การมีวินัยในตนเองยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมและแบบแผน อันดีงามของสังคม ข้าพเจ้าเป็นผู้มีระเบียบวินัยในตนเองยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผน อันดีงามของสังคม โดยการประพฤติปฏิบัติตนภายใต้กรอบของกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการอย่างเคร่งครัด โดยยึดหลักความเป็นประชาธิปไตย เคารพเทิดทูนสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ ด้วยความจงรักภักดีปฏิบัติงานในหน้าที่ และภารกิจอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ ตรงต่อเวลาอุทิศเวลาให้ทางราชการเพื่อก่อเกิดงาน ที่มีประสิทธิภาพและทันต่อเวลาแม้ หากเกิดข้อผิดพลาดในการทำงานต้องยอมรับและพร้อมที่จะวางแผนดำเนินแก้ไขในทันที อีกทั้งประพฤติตนเป็นผู้มีมารยาททางสังคมรู้จักกาลเทศะมีความนอบน้อมถ่อมตนวางตนเสมอต้นเสมอปลายมียอมรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการพัฒนาการศึกษา การรักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าเป็นผู้รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการปฏิบัติตนตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรมอย่างเคร่งครัด โดยศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ และบทบาทหน้าที่ทางราชการในหมวดที่ว่าด้วยวินัยทางราชการจนเข้าใจและปฏิบัติได้เป็นอย่างดี ปฏิบัติงานตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยความวิริยะอุตสาหะ ตั้งใจมีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และปฏิบัติงานจนสำเร็จลุล่วง โดยไม่ก่อให้เกิดผลเสียแก่ทางราชการ รักษาระเบียบวินัยในการมาปฏิบัติราชการการลาการขออนุญาต และการประพฤติปฏิบัติตนตามแบบแผน จรรยาบรรณวิชาชีพทางการศึกษาอย่างเคร่งครัด ดำเนินการวางแผนมอบหมายหน้าที่ในการปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมตลอดจนมีการประชุมร่วมกันของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อกำหนดทิศทางในการวางแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ เป็นผู้ตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนอยู่เสมอเช่น กิจกรรมวันไหว้ครูกิจกรรมเข้าค่ายภาษาอังกฤษ กิจกรรมวันสำคัญต่างๆทางพระพุทธศาสนากิจกรรมวันแม่กิจกรรมวันสำคัญเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมสม่ำเสมอ ไม่เว้นวันหยุดราชการได้ปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่และงาน ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาด้วยความเต็มใจมีความรับผิดชอบ และปฏิบัติงานเต็มกำลังความสามารถ หากได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานข้าพระเจ้าจะมุ่งมั่นทุ่มเท ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถจนงานสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ และได้ปฏิบัติตนให้อยู่ในการตรงต่อเวลาการอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่การรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงตรงต่อหน้าที่ความรับผิดชอบ โดยไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองและบุคคลแวดล้อมบริหารจัดการโดยนำหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีหรือหลักธรรมาภิบาลควบคู่กับหลักธรรมต่างๆอันได้แก่สังขวัตถุสี่ พรหมวิหารสี่ อิทธิบาทสี่เป็นต้น มาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและประเทศชาติ โดยไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนข้าพเจ้าประพฤติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และรักษาผลประโยชน์ทางราชการตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนเองไม่กระทำหรือยอมให้ผู้อื่น มากระทำหาประโยชน์ทางราชการทำให้เสื่อมเสียตำแหน่งในหน้าที่ราชการให้บริการแก่ผู้มาติดต่อราชการอย่างเสมอภาคเที่ยงธรรม โดยคำนึงถึงความพึงพอใจและความประทับใจสูงสุดบนพื้นฐานของความถูกต้อง การรักษาความสามัคคีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงานองค์กรและชุมชน ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยให้ความร่วมมือแนะนำเป็นที่ปรึกษาแก่เพื่อนข้าราชการ และผู้ใต้บังคับบัญชาตามความเหมาะสมให้ความช่วยเหลือต่อเพื่อนร่วมงานองค์กรและชุมชน ตามโอกาสอันควรได้เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนเป็นตัวอย่างที่ดีแก่เพื่อนร่วมงานทุกคน โดยใช้หลักธรรม สังควัตถุสี่และหลักธรรมาภิบาลในการบริหารงานมีความเมตตากรุณา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูล มีมนุษยสัมพันธ์ มีความรักความปรารถนาดีต่อผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานทุกคนเน้นการทำงานเป็นทีมปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยมุ่งเน้นสร้างความสามัคคีในการทำงานอีกทั้งยังได้เข้าร่วมกิจกรรมกับชุมชนวัดองค์กรและภาคส่วนต่างๆที่มีกิจกรรมสำคัญเช่นงานบุญ กฐิน ผ้าป่างานประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญของชุมชนและหน่วยงานต่างๆเสมอมาและจากการที่มีความสัมพันธ์อันดี มีความสมัครสมานสามัคคีกับทุกภาคส่วนเป็นผลทำให้การบริหารจัดการมีความคล่องตัวได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายและได้รับการยอมรับจากหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้อง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีความอุตสาหะขยันอดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพข้าพเจ้าปฏิบัติงานในหน้าที่ด้วยความจริงใจอดทนและอุตสาหะโดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญขยันประหยัดอดทนมุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงานโดยมีผลงานปรากฏชัดเจนเป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชาและตอบสนองนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งในเรื่องนโยบายเด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนยึดหลักประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพปฏิบัติหน้าที่ราชการตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความวิริยะอุตสาหะขยันอดทนรับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายอย่างตั้งใจและทำให้เสร็จทันเวลาพร้อมทั้งประพฤติปฏิบัติตนอย่างเรียบง่ายและประหยัดโดยใช้ทรัพยากรในหน่วยงานอย่างประหยัดและคุ้มค่ารณรงค์และปลูกจิตสำนึกให้ครูนักเรียนช่วยกันใช้ทรัพยากรที่ผลิตสื่อการเรียนการสอนอย่างคุ้มค่าและสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้การยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมมีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนาข้าพเจ้านับถือศาสนาพุทธยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรมมีความศรัทธามีความเสียสละเมตตากรุณามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชาประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดียึดมั่นในวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของไทย โดยใช้ศีลห้าเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตและอบรมสั่งสอนผู้เรียนและผู้ใต้บังคับบัญชายึดหลักความเมตตากรุณามีความซื่อสัตย์สุจริตทั้งกายและใจในฐานะพุทธศาสนิกชนได้ส่งเสริมให้คณะครูได้เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่นวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชาวันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชาเป็นต้น เป็นผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามโอกาสอันควร รวมทั้งเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนและเชิญชวนเพื่อนร่วมงานผู้ใต้บังคับบัญชาและโรงเรียนในสังกัดร่วมพิธีทางศาสนา ทั้งนี้ได้นำคณะครูบุคลากรและนักเรียนส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนาเพื่อรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม โดยการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีร่วมกับคณะครูและชุมชน โดยพาคณะครูบุคลากรของโรงเรียนและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมตามประเพณีทุกครั้งและให้ความร่วมมือกับชุมชนในการดำรงรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม การยึดมั่นในหลักนิติธรรมยืนหยัดการกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักนิติธรรมยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องมีความเป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไม่ใช้อำนาจหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์ใส่ตน หรือกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายดำเนินชีวิตโดยยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้องเป็นธรรมและชอบด้วยยอกฎหมายโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ยึดความถูกต้องตามระเบียบแบบแผนและข้อบังคับไม่กระทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายยอผิดศีลธรรมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นเป็นพลเมืองที่ดีมีสำนึกรับผิดชอบต่อสังคมและประพฤติปฏิบัติตนตามหลักจรรยาบรรณของวิชาชีพการยึดมั่นในการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมืองข้าพเจ้าเป็นผู้เลื่อมใสศรัทธาและยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและมีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์พร้อมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและวางตัวเป็นกลางทางการเมืองไม่ฝักใฝ่เข้ากับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งข้าพเจ้าใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง เช่นการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและได้รับคำสั่งให้เป็นประธานคณะกรรมการหน่วยเลือกตั้งของเทศบาลเมืองหนองสำโรงและมีส่วนร่วมในการส่งเสริมประชาธิปไตยทั้งในระดับโรงเรียนและชุมชน และสนับสนุนให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามโครงการเลือกตั้งสภานักเรียนเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็นตระหนักถึงสิทธิและหน้าที่ของตนเองในการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุข การมีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อมข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อมได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมของโรงเรียนและชุมชนในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อมนำคณะครูบุคลากรของโรงเรียนนักเรียนเข้าร่วมวันอาสาฬหบูชาวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันเข้าพรรษาทำบุญตักบาตรและเวียนเทียนรวมกับชุมชนทุกปี เข้าร่วมกิจกรรมลอยกระทงร่วมกับชุมชนรวมทั้งปลูกจิตสำนึกที่ดีกับนักเรียนในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนร่วมกับคณะครูบุคลากรของโรงเรียนนักเรียนช่วยกันปลูกต้นไม้ในบริเวณโรงเรียนและชุมชนในวันสำคัญเพื่อลดภาวะโลกร้อนส่งเสริมการอนุรักษ์การใช้ผ้าไทยการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกิจกรรมแห่เทียนเข้าพรรษากิจกรรมลอยกระทงโดยใช้วัสดุธรรมชาติกิจกรรมไหว้ครูโดยใช้วัสดุธรรมชาติ สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม การดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้ตระหนักเห็นความสำคัญและน้อมนำมาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตของตนเองครอบครัวและหน่วยงานในสังกัด โดยได้ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอนและบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนจัดทำโครงการเพื่อน้อมนำและขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา และให้นำไปบูรณาการเข้ากับโครงการกิจกรรมต่างๆ และได้ให้คำแนะนำปรึกษากำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานให้เป็นไปตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้อย่างต่อเนื่อง จริงจังจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าประพฤติตนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะครูบุคลากรของโรงเรียนและนักเรียนในการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงไม่ประมาทไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินจำเป็นข้าพเจ้ายังได้เป็นคณะทำงานในการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งในการขับเคลื่อนสู่สถานศึกษาต่างๆ การละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะครูบุคลากรของโรงเรียนและนักเรียนโดยการปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติดที่เป็นอันตรายต่อตนเองและคนที่อยู่ใกล้เคียงรวมทั้งการเข้าร่วมกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับหน่วยงานราชการอื่น และให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งเสพติดทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน มอบหมายให้คณะครูผู้รับผิดชอบรณรงค์ให้นักเรียนจัดป้ายนิเทศในห้องเรียนและในบริเวณโรงเรียน ให้เสียงตามสายกิจกรรมหน้าเสาธงการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชน การใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคลและของทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้องข้าพเจ้าให้ความร่วมมืออย่างดีในการให้ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลโรงเรียนในส่วนที่รับผิดชอบแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องการทราบข้อมูลครูนักเรียนและโรงเรียนเพื่อใช้ประโยชน์ต่อไปทั้งในรูปแบบการกรอกข้อมูลเป็นแผ่นเอกสารไฟล์ข้อมูลและกรอกผ่านระบบอินเทอร์เน็ตโดยให้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนและตรงต่อเวลารวมทั้งการไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่นในการเข้าไปดูหรือใช้ข้อมูลส่วนตัวข้อมูลทางราชการของผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของข้อมูลและมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนอยู่สม่ำเสมอเพื่อผู้ปกครองชุมชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารของโรงเรียน การดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่งหน้าที่โดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมความดีงามความถูกต้องรวมถึงวัฒนธรรมองค์กรและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์รับผิดชอบยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานสร้างความสามัคคีในองค์กร ทำงานในทางสร้างสรรค์ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีรักษาชื่อเสียงและภาพลักษณ์ทางราชการโดยรวมดำเนินชีวิตประจำวันโดยยึดหลักครองตนครองคนและครองงานด้วยหลักคุณธรรมอีกทั้งยังส่งเสริมสนับสนุนให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และมีการยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรที่ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในวาระและโอกาสสำคัญต่างๆ ด้วยจากการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่งหน้าที่เป็นผลธรรม ให้ได้รับรางวัลยกย่องชูเกียรติ ได้รางวัลครุชน คนคุณธรรมระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง การประหยัดมัธยัสถ์อดออม ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ เก้า คือการรู้จักประมาณ การมีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีปฏิบัติจนเป็นนิสัย ทั้งที่บ้านและที่ทำงาน และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง รู้จักอดออม ยอมรับในความพอดี พอใจในสิ่งที่มี ไม่สร้างปัญหา ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น รวมทั้งการส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้แก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนได้รู้จักการประหยัดการอดออม โดยปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงรู้จักอดออม และมีเงินเก็บเพื่อใช้จ่ายในยามจำเป็น ยอมรับในความพอดี พอใจในสิ่งที่มีอยู่ สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ การเป็นสมาชิกที่ดีสนับสนุน หรือร่วมกิจกรรมวิชาชีพและวิชาการอย่างสร้างสรรค์ เข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการเนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบห้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานเลขาธิการครุสภาในรูปแบบออนไลน์ผ่านการพัฒนาทางไกลด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หลักสูตรจรรยาบรรณวิชาชีพทางการศึกษาออนไลน์จำนวน สี่ ชั่วโมง สามสิบ นาทีจากสำนักงานเลขาธิการครุสภารูปแบบออนไลน์วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน รวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำทางวิชาการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเริ่มตั้งแต่บรรจุเป็นข้าราชการครู ได้ศึกษาต่ออบรมสัมมนาศึกษาดูงานเข้าชมงานนิทรรศการที่หน่วยงานต่างๆ ได้จัดเพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้เข้ารับการพัฒนาอบรมจากเขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงาน สถาบันอื่นที่เกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาความรู้ความเข้าใจมาปรับใช้ในการบริหารสถานศึกษาการพบปะเพื่อนร่วมวิชาชีพในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆมาพัฒนางาน ซึ่งจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพัฒนาการศึกษามากยิ่งขึ้นหมั่นศึกษาหาความรู้และเข้าร่วมอบรมทางวิชาการอยู่เสมอ ทำให้มีความคิดทันสมัย และรับรู้ข่าวสาร และทันต่อเหตุการณ์ สามารถนำมาข้อมูลความรู้ที่ได้มาวิเคราะห์กำหนดเป้าหมาย แนวทางพัฒนาตนเอง และพัฒนางานในหน้าที่ได้เป็นอย่างดี มีความก้าวหน้าทางวิชาการและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ การมีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ระดับคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะทำงานในการประชุมปฏิบัติการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาสมรรถนะพลเมืองรุ่นใหม่ ด้วยนวัตกรรมโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School as Learning Community ระดับภูมิภาคณจุดประชุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้คำสั่งที่ หนึ่งสามแปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ สิบ ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการดำเนินงานปรับปรุงระบบและกำกับติดตามการขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี อี ซี Content Center ประกาศกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ สิบ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด หนึ่ง ได้รับคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินประวัติและผลงานของผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีมีความจำเป็นหรือเหตุพิเศษสังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คำสั่งที่ สิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ได้รับคำสั่งแต่งตั้งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาคำสั่งที่ สองหกสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับเขตพื้นที่การศึกษา หนึ่ง ได้รับการแต่งตั้งคณะกรรมการส่งเสริมการจัดการศึกษาแนวพุทธด้วยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning คำสั่งที่ สองสี่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ได้รับการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลผู้มีสิทธิ์เข้าสอบภาคกและภาคขอในการสอบแข่งขัน เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จังหวัดอุดรธานี การรักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าพเจ้ารักษาชื่อเสียงปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพและการยกย่องเชิดชูเกียรติมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพครูและอาชีพครูกระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีเข้าร่วมกิจกรรมวันครูทั้งในระดับอำเภอและระดับเขตพื้นที่ทุกปีไม่เคยประพฤติตนให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวงการวิชาชีพไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็ตามข้าพเจ้าจะพูดถึงอาชีพครูในทางที่ดีและสร้างสรรค์อยู่เสมอเป็นผู้ที่อุทิศตนทุ่มเทเสียสละเวลาแรงกายแรงใจให้กับงานอย่างแท้จริงส่งเสริมให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษายึดถือปฏิบัติตนตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของวิชาชีพครูเข้าร่วมเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ ด้วยการเข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับการพัฒนาวิชาชีพมีความรักความสามัคคีและยินดีให้ความร่วมมือในการปฏิบัติหน้าที่ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติต่างๆเช่นการมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขรางวัลครูดีในดวงใจการขอพระราชทานเครื่องคร่งราชอิสริยาภรณ์ การเสริมสร้างปลุกจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียนชุมชน สังคม ส่งเสริมโครงการสร้างจิตสาธารณบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคม โดยนำคณะครูนักเรียนรวมกับชุมชน ผู้ปกครองร่วมงานกิจกรรมต่างๆ ในเขตพื้นที่บริการวัดบ้านไก่เถื่อน และวัดสระบูบานส่งเสริมโครงการคุณธรรม จริยธรรม ในสถานศึกษา โดยจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และร่วมกับพระครูนักเรียนรณรงค์ในการให้ชุมชนมีจิตสำนึกในการให้บริการแก่สังคม เป็นผู้ร่วมบริจาคเพื่อการพัฒนาโรงเรียนโรงอาหารห้องเรียนการต่อเติมอาคารโรงอาหาร และการตกแต่งห้องน้ำเพื่อสร้างสภาพแวดล้อมในการทำและการให้บริการที่ดีให้เป็นแบบอย่างของหน่วยราชการอื่นๆ ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ การเอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้หรือส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่บิดเบือน ปิดบังหวังสิ่งตอบแทนข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเต็มเวลาทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาทั้งการติดต่อประสานงานบุคคลที่มาติดต่อราชการหาให้มีความภาคภูมิใจในหน้าที่และปฏิบัติหน้าที่ด้วยไมตรีจิตที่ดียึดผลประโยชน์ผลลัพธ์ของผู้มาติดต่อเป็นหลักกอจนงานสำเร็จลุล่วงด้วยดีตลอดมาและได้รับคำชมเชยยกย่องจากชุมชนและผู้มาติดต่อราชการตลอดมาให้กำลังใจแก่คณะครูบุคลากรของโรงเรียนและนักเรียนและให้คำปรึกษาแนะนำเมื่อมีปัญหามุ่งส่งเสริมให้ครูสามารถปฏิบัติงานเพื่อตอบสนองภารกิจหลักของโรงเรียนให้เกิดความคล่องตัวมีอิสระภายใต้กฎหมายระเบียบเป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนามีความรู้ความสามารถมีขวัญกำลังใจมีความมั่นคงและก้าวหน้าในวิชาชีพพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนให้เต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล การเอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถตามหลักวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน หนึ่ง ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาจัดทำโครงการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างจริงจัง ซึ่งเป็นโครงการที่ทำให้ครูรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลมากขึ้นจึงเกิดผลดีกับนักเรียนทุกคนเมื่อครูรู้จักเด็กก็สามารถจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความสามารถของเด็กเหมาะสมกับความแตกต่างระหว่างบุคคลของนักเรียนกิจกรรมการออกเยี่ยมบ้านในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นทั้งกิจกรรมตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการและนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งเป็นทั้งกิจกรรมที่ได้รับการคัดเลือกจากครูผู้ปกครองนักเรียนและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ซึ่งส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดีมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มมากขึ้นจึงส่งผลให้ได้รับรางวัลดีเด่นประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดกลางเพื่อเข้ารับรางวัลระบบช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง การศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ข้าพเจ้าศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างความรู้ใหม่นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่โดยการพัฒนาตนเองเป็นประจำสม่ำเสมอโดยการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น เข้าอบรมสัมมนาเกี่ยวกับการปฏิรูปการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอบรมการการจัดทำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานศึกษาดูงานในเรื่อง เอส แอล ซี School as Learning Community เอส แอล ซี โรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้และการประกันคุณภาพห้องเรียนโดยการใช้วิธีการสอนแบบ Active Learning โดยใช้รูปแบบการสอนแบบ Core Steps นำมาประยุกต์ใช้ในการส่งเสริมให้ครูนำมาจากและการเรียนการสอนในห้องเรียนนอกจากนี้ยังได้ร่วมกับเพื่อนครูในหน่วยงานศึกษาหาความรู้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันอยู่เสมอเพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพครูอย่างต่อเนื่อง การประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความเมตตากรุณาได้ช่วยเหลือผู้ร่วมงานเช่นการถ่ายทอดความรู้ให้การอบรมการแนะนำส่งเสริมในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะครูบุคลากรของโรงเรียนปฏิบัติต่อคณะครูบุคลากรของโรงเรียนและนักเรียนโดยเท่าเทียมกันปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นอุทิศเวลาและทุ่มเทให้กับงานแม้จะไม่ใช่เวลาราชการปฏิบัติตามกฎและระเบียบข้อบังคับของทางราชการอย่างเคร่งครัดมีความขยันแม้ภาระงานจะมีมากแต่จะจัดลำดับความสำคัญวางแผนการปฏิบัติและใช้ความพยายามทำงานจนสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ไม่เคยละทิ้งหน้าที่แม้มีปัญหาและอุปสรรคดำเนินชีวิตด้วยความประหยัดไม่ฟุ้งเฟ้อไปตามกระแสนิยมรักและภูมิใจในวิชาชีพเข้าร่วมกิจกรรมทุกครั้งที่มีโอกาสจะกล่าวถึงวิชาชีพในทางบวกเสมอมีความยินดีกับเพื่อนร่วมวิชาชีพที่ประสบความสำเร็จ การมีจิตอาสาจิตสาธารณะและมุ่งประโยชน์ส่วนรวมข้าพเจ้าให้ความร่วมมือช่วยเหลือในกิจกรรมงานโครงการที่โรงเรียนจัดอย่างเต็มใจปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ให้การช่วยเหลือคณะครูบุคลากรของโรงเรียนและนักเรียนโดยไม่ต้องให้เขาขอความช่วยเหลือเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนร่วมกิจกรรมของชุมชนอย่างสม่ำเสมอเช่นงานแห่เทียนพรรษาประเพณีบุญบั้งไฟประเพณีลอยกระทงเป็นต้นบริจาคทรัพย์ช่วยเหลือทางการศึกษาทางศาสนาและหน่วยงานอื่นๆร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนาที่วัดเข้าร่วมการประชุมผู้ปกครองช่วยงานและทำบุญงานศพงานมงคลสมรสในหมู่บ้านอำนวยความสะดวกแก่บุคคลและหน่วยงานราชการอื่นๆที่มาขอใช้บริการงานวิชาการอาคารสถานที่หรือบริการอื่นๆควบคุมดูแลบุคลากรในโรงเรียนได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์และรักษาผลประโยชน์ของทางราชการร่วมกัน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ข้าพเจ้าน้อมรับข้อแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ขอบพระคุณครับ